ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานก่อนอื่น ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ค่ะเทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามภาพประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์โดยเราจะใช้ริบบิ้นจำนวน4เส้น แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ100เซนติเมตร จากนั้นเราก็จะพับครึ่งโดยเราจะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ1นิ้วค่ะ และเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีขาวไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกด้านบนนะคะ ประมาณนี้ และเราก็จะเตรียมเกสรค่ะ ไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐานสีเลยนะคะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบน หยิบเส้นที่1ขึ้นมาตามด้วยเส้นที่2ประกบกับเส้นที่1ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3ประกบกับเส้นที่2ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่4เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็คล้องเส้นที่3ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันเราจะได้ฐาน4จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะทำฐาน8โดยเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างพับเฉียงไปทางด้านขวามือ แล้วเราก็จะไล่พับเฉียงไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด4เส้น แต่เส้นที่4เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันเราจะได้ฐาน8ค่ะ โอเค เมื่อเราได้ฐาน8แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำฐานลูกส้ม โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาตามด้วยเส้นที่2ไล่ไปทางขวามือ ประกบกับเส้นที่1 เส้นที่3ประกบกับเส้นที่2 และเส้นที่4ประกบกับเส้นที่3ค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรก วางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่2เราก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่3เราก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่4เราก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่2สอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ เส้นที่3เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่2เส้นที่4เราก็สอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่3จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วเราก็จะกลับด้านค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านนะคะ เราก็จะทำการวางทับ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นเข้าหากันก่อน จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านในวางทับไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณ4เส้นนะคะ เราก็จะวางทับเส้นแรกประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ โอเคนะคะ เส้นที่3เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ4เส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ4เส้น เราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ เส้นที่2เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่2ประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่3เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่3ประมาณนี้ และเส้นที่4เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่4ประมาณนี้ จากนั้นเราค่อยกลับด้านนะคะ แล้วเราดึงริบบิ้นเข้าหากัน และก็ทำการสอดเก็บค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ทำการสอดเก็บ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งสอดไปทางด้านหน้านะคะ เราก็จะสอดไปตามแนวเส้นนั้น เว้นระยะห่างทางด้านขวามือประมาณ3เส้นค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นสีค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ มาสอดใต้ฐานลูกส้ม โดยเราจะหยิบเส้นที่มีกากเพชรออกมาด้านนอก สอดใต้ฐานลูกส้มเว้นระยะห่างประมาณ3เส้น แล้วก็ตัดปลายเหลือนิดนึงประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็จะไล่สอดไปทางด้านขวามือ สอดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่นะคะ แล้วเราก็ตัดปลายออกนิดนึงค่ะประมาณนี้ เราก็จะไล่สอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะทำกลีบด้านบนค่ะ ค่ะ ลักษณะของกลีบด้านบนก็จะได้ ตามตัวอย่างประมาณนี้นะคะ โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ขึ้นมานะคะ ม้วนโค้งไปทางด้านใน แล้วก็ใช้ปลายสอดเส้นนั้นนะคะ เว้นระยะห่างทางด้านหน้าประมาณ4เส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ โอเคค่ะ เราก็อย่าเพิ่งดึงริบบิ้นแน่นนะคะ เส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดกลีบด้านบนจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะจัดแต่ละกลีบนะคะเข้าหากัน แต่เราจะไม่เน้นดึงแน่นนะคะ ดึง พอดีค่ะ ประมาณนี้ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราจัดกลีบแต่ละด้านได้แล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ ลักษณะของการสอดเก็บเราก็จะสอดไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะสอดลักษณะประมาณนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะเมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จัดกลีบอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราจัดกลีบได้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำกลีบรอบข้างค่ะ ลักษณะของกลีบก็จะประมาณนี้ โอเคนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะม้วนโค้งไปทางด้านในนะคะประมาณนี้แล้วก็สอดใต้เส้นกลีบด้านหน้า นะคะแล้วก็โผล่ในเส้นนั้น ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะเส้นที่2ก็จะไล่ไปทางขวามือม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ นะคะแล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้าประมาณนี้ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราทำกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ เราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบ ด้านล่างนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะลักษณะของกลีบก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะม้วนเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนเข้าไปด้านในอีกรอบหนึ่งแล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปนะคะเว้น1เส้นประมาณนี้ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันเราก็จะได้ลักษณะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านในแล้วก็ม้วนเข้าไปด้านในอีกรอบหนึ่งแล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปหรือข้ามไป1เส้นนะคะเราก็จะได้ลักษณะกลีบด้านล่างประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบด้านล่างจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะดึงกลีบแต่ละด้านเข้าหากันนะคะให้สวยงาม โอเคค่ะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะและจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะเราก็จะสอดเก็บแล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ โอเค เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ประมาณนี้พับให้พอดีนะคะพับเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้นแล้วก็ตัด แล้วเราก็สอดเก็บ ใต้เส้นถัดไปประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยเกสรด้านบนนะคะ เราก็จะนำเกสรมาแปะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ตามตัวอย่างนะคะ จากนั้นฝากนะคะ เพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ